แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระพิสารศาสนกิจ เยื้อนฉายา ขันติพโร อายุ ห้าสิบเก้า พรรษา สามสิบเก้า วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดเขาศาลา อตุลฐานะจาโล ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิ ธรรมยุทธ์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ์ มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดของตนตามกฎหมาย ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญแต่งตั้งณวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช พระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ พระพิสารศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ และเถรานุเถระทุกรูป เรียนประธานคณะกรรมการจัดงานท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาสักการะในโอกาสที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิสารศาสนกิจได้รับพระบัญชาทรงตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์รูปใหม่ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของประธานจัดงานทำให้ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานเป็นอย่างดี ในวันนี้เป็นวันที่คณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ของพระพิสารศาสนกิจหรือที่พวกเรารู้จักในนามหลวงพ่อเยื้อนต่างพร้อมใจกัน แสดงออกซึ่งความชื่นชมยินดีที่พระคุณท่านได้รับพระบัญชาทรงตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์แทนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณซึ่งพระคุณท่านได้รับเลื่อนเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ โดยการจัดให้มีพิธีต้อนรับพระบัญชาทรงตั้งเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ เพื่อความเป็นสวัสดิมงคลให้พระคุณท่านได้มีกำลังใจในการประกอบกิจการทางพระพุทธศาสนา ปกครองดูแลพระภิกษุสามเณร ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามเป็นเนื้อนาของพุทธศาสนิกชนตลอดไป และเป็นการแต่งเติมชีวิตพรหมจรรย์ของพระคุณท่านที่มีความงดงามโดยธรรมเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วให้ดูงดงามยิ่งขึ้น เป็นเกียรติและสิริมงคลยิ่งแก่วงศ์ตระกูล เป็นศรีสง่าแก่จังหวัดสุรินทร์ของเราเนื่องจากพระคุณท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่มุ่งศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแบบอย่างของบูรพาจารย์อย่างแท้จริง จึงทำให้พระคุณท่านเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป นอกจากนั้นท่านยังอบรมสั่งสอนให้ประชาชนตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและดำรงชีวิตตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติตามแนวพระราชดำริด้วยความวิริยะอุตสาหะเสียสละทุ่มเทซึ่งพระคุณท่านได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้จัดทำโครงการพุทธอุทยานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการดูแลรักษาผืนป่าบริเวณโดยรอบเขาศาลาจำนวนนับหมื่นไร่ ให้คงความความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติวิทยาจนบังเกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับโครงการดังกล่าวไว้เป็นโครงการในพระราชดำริอีกด้วยนับเป็นเกียรติเป็นศรีแก่จังหวัดสุรินทร์อีกด้วย ในวาระอันเป็นมหามงคลนี้กระผมขอแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งและขอให้คุณงามความดีกุศลบารมีที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิสารศาสนกิจหลวงพ่อเยื้อนขันติวโรได้บำเพ็ญ มาจงสำลิดผลในสมณภาวะขอพระคุณท่านจงเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นร่มโพล่มไทรของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนตลอดไปขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง